สวัสดีค่ะคลิปในคลิปนี้นะเราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ศัตรูคิดและก็ประเมินค่าว่าคุณเนี่ยทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้บ้างนะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณและศัตรูของคุณเป็นพลังงานแบบไหนลัคนาราศีอะไรนะคะ สำหรับเจ้าตัวที่มาเจอคลิปแนะนำคลิปนี้เนาะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ซักเซเตเรสราศีธนูชาวธาตุไฟเนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร วิโกราศีกันธาตุดินจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เจมินายราศีมิถุนธาตุลมสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำมูลราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ริบ้าราศีตุลชาวธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมีสาม เก้า แปด ยี่สิบเอ็ด หก สิบสี่ เจ็ด แล้วก็สิบแปดนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูพลังงานของศัตรู ที่เขาชอบ คิดแล้วก็ประเมินค่าในตัวของคุณ นะในรูปแบบต่างๆนะคะเรียกว่าอาจจะ เป็นคำดูถูกเหยียดหยาม นะคะกดดันคุณอะไรเงี้ยที่เขาคิดว่าคุณเนี่ย ทำไม่ได้ นะเป็นไม่ได้เออประสบความสำเร็จไม่ได้อารมณ์นี้นะคะประมาณประเมินค่าคุณผิด พลังงานของคนเหล่านี้นะคะ เป็นใครบ้าง ศัตรูที่คิดแล้วก็ประเมินค่าคุณ เป็นพลังงานแบบไหนนะเป็นใครบ้าง สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะคะ คลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะถ้าหากเรื่องราวไม่ตรงกับคุณนะเลื่อนผ่านเนาะแต่ถ้าหากเรื่องราวตรงไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะสิ่งใดที่ สามารถนำไปพัฒนาตัวเองให้เพิ่มศักยภาพความรู้ความสามารถก็นำไปปรับเปลี่ยนนะคะ พลังงานของศัตรู สิบคทาเลยนะคะเรียกได้ว่า ความกดดันที่เขาสร้างให้คุณนะคะ เป็นในรูปแบบของการทำงานนะคะ สิ่งที่ศัตรูพูดสิ่งที่ศัตรูทำเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราคิดในแง่บวกนะคะก็อาจจะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะ มาสร้าง ศักยภาพของตัวเราเองพัฒนาตัวเราเองนะคะเรียนรู้ นะหรือว่าบางคนท่านก็อาจจะใช้เป็นแรงผลักดันนะในการพัฒนาความรู้ความสามารถของเรา นะอย่าไป โกรธอย่าไปโมโหนะคะ แต่ถ้าหากโกรธหรือว่าโมโหเนี่ยก็ต้องนะเรียกได้ว่า ระงับสติอารมณ์แล้วก็จิตใจของเรานะคะไม่ให้ไหลไปตาม การยุแยงนะคะการยุแย่หรือว่าการที่ตัวของศัตรูเนี่ยพยายามทำให้คุณโกรธโมโห นะคะก็อาจจะเหมือนกับว่ายิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่เนาะ คำพูดของศัตรูนะสร้างแรงกดดันให้กับคุณ สร้างในเรื่องของการกดดันในเรื่องของการทำงานความมั่นคงในชีวิต การที่ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาเรียนรู้ เพื่อที่จะเหมือนกับเรียกได้ว่าคือไม่อยากจะเป็นอย่างที่เขาพูดนะคะไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือว่ามีความรู้สึกเสียใจจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเขานะในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย แต่ทุกๆคนนะคะโดยสังคมของเรานะมักที่จะดูถูก หรือว่าถูกเหยียดหยามจากคนที่เขาคิดว่าเขาเหนือกว่าเรา นะคะ ในเมื่อเขาคิดว่าเขาเหนือกว่าเรานะสิ่งที่เราต้องทำคือรับรู้รับฟังนะคำพูดของเขา นะการมองเห็นของเขา ภาพลักษณ์ที่เขาตัดสินนะในรูปแบบของเรา ต่างๆเนี่ยดูถูกเราเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บนะคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมาพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพให้มัน เหนือชั้นนะให้มันไม่ใช่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด นะคะคือมันเหมือนกับว่าคือแม้ณตอนนั้นเวลานั้นจะโมโหมากแค่ไหนก็ตาม เขาจะสร้างแรงกดดันให้เรามากแค่ไหนก็ตามแต่ขอให้เรา ระงับยับยั้งสติอารมณ์ความรู้สึกของเราไว้ก่อนนะคะ ระงับความโกรธไว้ก่อนนะคะ เฟดตัวออกมาแล้วก็มาเรียนรู้และพัฒนาตัวเราเองนะพลังงานของศัตรูที่ดูถูกเหยียดหยามคุณมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานมาในรูปแบบของ เอ่อพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะที่อาจจะรักลูกไม่เท่ากัน หรือว่านะคะคนใกล้ตัวพี่สาวน้องชายอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าป้าข้างบ้านก็ได้นะคะมีทุกรูปแบบเลยโดยเฉพาะนะพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่า เขามักที่จะคิดว่าตัวเขาเหนือกว่าเราอะนะคะจะมีเพื่อนร่วมงานที่แบบเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าเราเหนือกว่าเราเขาเป็นแล้วหรือว่าเขาทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นานแล้วเขาชำนาญการแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนที่ไม่รู้เหมือนคุณนั่นแหละนะไม่เก่งเหมือนคุณนั่นแหละ แต่พอเขามีการเรียนรู้มีการฝึกฝนทำทุกวันทุกวันเขาก็เก่งแล้วก็มีความสามารถ แต่นิสัยของคนเรานะคะ มักที่จะ กดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเองเพื่อที่จะไม่อยากจะให้คนอื่นนะคะเหนือกว่านั่นเอง นะคะยกระดับของตัวเองนะคะว่าเก่งกว่า ดีกว่าเด่นกว่าเป็นแล้วมีแล้วนะคะแต่ ตรงนั้นอาจจะเคยเป็นปมด้อยของเขาก็ได้ นะคะ คือไม่ต้องไปสนใจเนาะพลังงานตรงนี้คือแบบมีทุกรูปแบบนะมีทุกสังคมนะคะ เรามาดูกันนะว่า ศัตรูคิดว่า คิดหรือว่าประเมินค่าในตัวของคุณว่าคุณทำอะไรไม่ได้บ้างนะคะ เรามาดูความคิดของเขาที่เขาคิดว่า คุณเป็นแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณประสบความสำเร็จเรื่องนี้ไม่ได้ อารมณ์นี้นะคะ เขาคิดว่าคุณ ไม่สำเร็จเป็นไม่ได้เรื่องอะไร หรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่หนึ่ง คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ในสิ่งที่เขาทำนะคะ คุณไม่ได้เรียนรู้ หรือว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาพูด คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่สอนงานคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียกว่า มอบในเรื่องของความรู้ความสามารถกับคุณ เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นไลฟ์โค้ช หรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเมตตาคุณอะนะ แล้วก็มีการถ่ายทอด เอ่อ ในเรื่องของเทคนิค บางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการเริ่มต้นการทำงานนะคะเนี่ย อาจจะเป็นเทรนเนอร์ก็ได้ เป็นโค้ชก็ได้ เป็นครูก็ได้ นะ คนที่เรียกว่าสอนคุณหรือว่าบอกคุณ แล้วเขาคิดว่าคุณเนี่ยยังเด็กเกินไป คงไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกนะ ต้องฝึกฝนนานๆนะคะ ประมาณเนี้ย ประมาณที่คิดว่าคุณยังเป็นเด็ก คงไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาทำนะคะ อืม เขามองว่าคุณเป็นเด็กคุณคงไม่เข้าใจ นะ และเรื่องที่สองนะคะ ศัตรูของคุณคิดว่า คุณไม่สามารถที่จะมีความรักใหม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะ ลืมความรักครั้งนี้ได้ หรือว่าลืมความรักครั้งเก่ากับเขาได้ อารมณ์นี้ อารมณ์เหมือนคนคนนี้เป็นแฟนเก่าของคุณ เป็นภรรยาเก่า เป็นสามีเก่าของคุณ นะคะ ประมาณที่แบบว่าเขาเคยเป็นความสุขของคุณ เขาเคยเป็น คนรักที่ดีที่สุดของคุณ เป็นสามีที่ดีของคุณนะคะ เป็นคนที่เรียกว่า คนที่เป็น คนที่มีความสำเร็จมีชื่อเสียงมากที่สุดอะนะ เขาคิดว่าเขาเนี่ย เออเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตมากแล้ว มีเงินมีทอง มี เอ่อ เรียกว่ามีลาภยศนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ร่ำรวย มีแต่คนห้อมล้อมเขา แล้วเขาก็ดูถูกคุณว่าคุณไม่มีทางที่จะหาคนที่หล่อดีเลิศนะคะ รวยและเก่งและก็ฉลาดเหมือนเขาได้หรอกนะ แถมยังมีชื่อเสียงแถมเป็นเดอะสตาร์อีกนะคะ เนี่ยคุณไม่หาคน คุณไม่สามารถที่จะหาคนแบบเขาได้หรอกนะคะ หล่อรวยเก่งนะคะ ฉลาด มีความรู้มีความสามารถนะ มีหน้าตาทางสังคมอะไรเงี้ย เขาบอกนะคะ คุณหาสามีใหม่ไม่ได้หรอก คุณหาแฟนใหม่ไม่ได้หรอกนะคะ และนะคะ คนที่สามที่เขาคิดแล้วก็ประเมินค่าคุณผิด เขาบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะชนะ เอาชนะคำพูดคำดูถูกของเขาได้หรอก คุณไม่สามารถที่จะสร้างรายได้นะ มีอาชีพหลายๆช่องทางได้หรอก และคุณไม่สามารถที่จะร่ำรวยหรือว่ามีความสุข เพราะเงินทองที่คุณหามาได้หรอก เขาบอกว่าถ้าคุณมีในเรื่องของการที่แบบอยากได้นะ อยากเด่น อยากดี อยากดัง อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชื่อเสียง เงินทองที่คุณได้มา มันเหมือนกับเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันฉาบฉวยอะนะคะ ถึงแม้คุณจะมีเงินมีทอง มีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีความมั่งคั่ง แต่มันไม่สามารถที่ทำให้ระงับความละโมบโลภมากในตัวของคุณได้หรอก เขาบอกงี้ เขาบอกว่าคุณโลภมากนะคะ คุณไม่สามารถจะมีความสุขได้ คุณไม่สามารถจะหยุดอยู่แค่นี้หรอกนะคะ และเขาคิดแล้วก็สบประมาทคุณนะคะ ประเมินค่าในเรื่องของการที่ตัวของคุณเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเก้าเหรียญเนี่ย เป็นคนที่แบบ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่รักสนุกนะคะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม ชอบสังคม ชอบเฮฮาชอบปาร์ตี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะมองหาคนที่รักและก็ซื่อสัตย์กับคุณได้หรอก อารมณ์เนี้ยนะ ถ้าแบบเป็นผู้ชายก็อาจจะถูกคุณผู้หญิงนะคะ เอ่อ คิดแล้วก็ประเมินค่าว่าคุณเนี่ยเจ้าชู้ เจ้าชู้ไก่แจ้ขนาดเนี้ย จะหาผู้หญิงที่ดีที่ไหนที่จะมารักแล้วก็ซื่อสัตย์ได้ หาได้ก็เพียงแค่กิ๊ก หาได้ก็เพียงแค่แบบเมียน้อย หรือว่านางบำเลออารมณ์นี้นะคะ อาจจะดูแรงไปเนาะ แล้วก็นะคะ เขาคิดแล้วก็ประเมินค่าว่าคุณเนี่ยเป็น The High Priest เอ่อ The Empress ใช่ไหม เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะ แม้คุณจะมีความเพียบพร้อม มีความเป็นกุลสตรีนะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ภายนอกนะคะ คนอื่นเขามองอ่ะ คือแบบมันเป็นแค่เปลือกนอกนะ มันเป็นเพียงแค่ภายนอก ความร่ำรวย ความมั่งคั่งอ่ะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินอะไรมากมายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวไฮโซหรูหราหรือว่าของแบรนด์เนมอะไร นะ คือแบบมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ย อาจจะมีการประโคมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีทันสมัยนะ ดูเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ภายในเนี่ยห้าเหรียญคือเป็นหนี้เป็นสินนะคะ ไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกับว่า เออ ชีวิตอะอิสระไปวันๆหนึ่งนะคะ อาจจะมีการที่แบบช้อปปิ้งนะคะ ไปเที่ยวไปกินนะ ใช้เงินไปวันๆเนี่ย มันคือความสุขจอมปลอมทั้งหมดนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือเหมือนมีความสุขเพียงแค่ภายนอกนะคะ แต่ภายในอาจจะมีภาระหนี้สินต่างๆนะคะ การเงินล้มเหลวผิดพลาดก็ได้ หรือว่านะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนรวยก็จริงอะหรือว่าสวยก็จริง แต่ไม่มีสามีนะคะ ไม่มีครอบครัวที่มีความสุขอารมณ์นี้นะคะ และเขาคิดแล้วก็ประเมินค่านะคะ คิดว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นคนที่เรียกว่า มีในเรื่องของความพยายามอดทนนะ พยายามระงับยับยั้ง ความต้องการของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเนี่ยต้องการที่อยากจะ ใช้ชีวิตอย่างสงบนะคะ อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินและ การนะใช้ชีวิตอย่างสงบอย่างสันโดษนะคะ แต่เขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ย ไม่มีทางที่จะ มีความสุขสงบได้หรอก ไม่มีทางที่จะหนีพ้นนะ สังคมที่วุ่นวายบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้หรอกอารมณ์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะย้ายไปไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร เขาบอกว่าคุณก็ยังต้องเจอพฤติกรรมนะคะของมนุษย์ที่สร้างความวุ่นวายให้กับคุณอยู่ดีนะ อาจจะเป็นไม่ว่าคุณจะทำงานนะบริษัทไหนนะคะ คุณก็ต้องเจอคนที่ไม่ดี นิสัยไม่ดี นินทาว่าร้ายเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหน นะคะ คุณจะทำดีกับเขายังไง แต่สุดท้ายคนเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้ทำดีกับคุณตอบแทนกลับคืนมานะคะ เขาบอกว่าเออคุณทำดีให้ตายไปเถอะประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคนดีให้ตายไปเถอะ แล้วก็นะก็จะถูกคนที่แบบคิดไม่ดี มีศัตรูหรือว่าคนคิดร้ายหรือว่าคนที่อิจฉาเนี่ยนะ ตามนะคะทุกคนทุกแห่งนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เลย เขาบอกว่าตัวของคุณอ่ะคงหาความสงบสุขไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเขาอาจจะเป็นคนที่ราวีคุณหรือเปล่าละลานคุณหรือเปล่าเนาะเขาสาปแช่งคุณไว้ไม่ให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขอะนะคะ และคนคนนี้เขาคิดแล้วก็ประเมินค่าในเรื่องของ เอ่อความรู้ความสามารถของคุณนะประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาสั่งสมมานะคะ เขาบอกว่าตัวของคุณแม้จะมีในเรื่องของความรู้ความสามารถนะหรือว่ามีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มากมายแค่ไหนก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้ว คนเราเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับ มันคือในเรื่องของความละโมบโลภมากอะนะคะ กิเลสตัณหาของมนุษย์เรา แต่สุดท้ายแล้วพอเหมือนกับว่า สิ้นสุด ของชีวิตมนุษย์เราก็เหมือนกับเอาไปไม่ได้อารมณ์เนี้ยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณสร้างมา สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่ของของคุณก็ได้ มันเป็นเพียงแค่ทรัพย์สมบัติภายนอกเขาบอกเงี้ย ยังไงคุณก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ เขาบอกประมาณนี้นะ ไพ่ขึ้น The Devil อ่ะ เป็นเหมือนในเรื่องของเรียกว่า วิบากกรรมหรือว่า เอ่อ เรียกว่ากรรมเวรต่างๆนะคะ ผลของกรรมต่างๆนะ คือแบบถ้าไม่รู้จักรักษานะคะ หรือว่าไม่รู้จักวางแผน ก็อาจจะหมดไปในรูปแบบของความที่นะ ตัณหาของมนุษย์เราอะนะคะ เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะ เก็บไว้ตลอดชีวิตได้นะคะ หรือว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้นั่นแหละนะคะ อย่าละโมบโลภมากนักเลยอารมณ์นี้นะคะ และนะคะ ศัตรูคิดแล้วก็ประเมินค่าในตัวของคุณ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวของคุณ คิดอยากจะ มีความรักที่ดีนะคะ พบเจอความรักที่ดีหรือว่ามีชีวิตที่มีความสุขสมหวังนะคะ มันเหมือนกับถ้าหาก คุณมีในเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักในอดีตมานะคะ มันเหมือนกับเป็นในเรื่องของเวรกรรมเนาะ วิบากกรรมความรักนะ อาจจะมีรักซ้อน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ถูกแย่งคนรัก แย่งสามี แย่งภรรยามา เขาบอกว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ แม้คุณจะดั้นด้น มองหา เอ่อ คนที่รักคุณ หรือว่ามองหาคู่รักของคุณนะคะ ไม่ว่า คุณจะเจอหรือว่าไม่เจอก็ตาม สุดท้ายแล้ว คุณกับเขาก็ไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอ่ะ มันก็ต้องมีแบบตัวของคุณและตัวของคนรักของคุณที่จะต้องมีการพลัดพรากจากกันอยู่ดี ฉะนั้นอย่าไป ยึดติดนะคะ อย่าไป เรียกว่าผูกมัดกับความสัมพันธ์ หรือว่าอย่าไปผูกรั้งตัวเองไว้กับความสุข นะ การที่จะได้ เจอมาจากคนอื่นประมาณนี้ เหมือนกับว่าไม่ต้องไปมองหาความสุขจากคนอื่นหรอก นะ ไม่ต้องไปมองหาความรักที่ดี ไม่ต้องไปมองหาความรักที่บริสุทธิ์ใจ หรือว่าความรักที่ซื่อสัตย์ใดๆจากใครทั้งนั้น เขาบอกว่าจงรักตัวเองนะ จงมองหาความรัก ที่รักตัวเราเองอะนะ สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกับว่า คนที่จะตัดสินคนที่จะอยู่กับเรานะ ไปตลอดชีวิตก็ตัวเรา และคนที่จะไปพร้อมกับเราก็คือนะคะ วิญญาณของเรานะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ร่างกายของเรา ร่างกายของเราอาจจะเหมือนกับต้องนอนจมกองเลือดไปแล้วอะนะ ส่วนจิตวิญญาณของเราก็จะไป ในพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ฉะนั้นก็มีเพียงแค่จิตวิญญาณของเรานั่นแหละที่จะไปกับเรานะคะ อันนี้คือ เป็นพลังงานของคนที่คิดแล้วก็ประเมินค่าคุณนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะ ทำสิ่งใดก็ตามนะคะ มองหาคนรักที่ดี เอ่อ ทำงานหาเงินนะคะ มีรายได้มากมายแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายชีวิตของคุณนะ ก็จะถึงเวลาที่แบบเมื่อมันถึงเวลาที่จะต้อง เอ่อ ไปจาก กัน หรือว่าไปจากทรัพย์สมบัติเงินทองของเรา หรือว่าสูญสิ้น เอ่อ ชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ ตัวของเรา ก็ต้องเหมือนกับว่าอยู่บนโลกใบนี้เป็นผงธุลีนะ อยู่ในพื้นดิน แต่จิตวิญญาณของเราจะติดตัวเราไป ฉะนั้น ควรเหมือนกับว่ารักษาจิตวิญญาณของเรา ดูแลจิตวิญญาณของเราให้มีความสุข ณ ปัจจุบันนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่พญายมราชนะคะ ว่า อยากจะให้คำแนะนำอะไรสำหรับหัวข้อคลิปนี้นะคะ คนที่ประเมินค่าคุณเนี่ยนะคะ เก้าถ้วย พญายมราชนะ อยากบอกว่าขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ วางแผนชีวิตให้ดีนะคะ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสมบัติต่างๆนะคะ คุณสามารถหามาได้ คุณนะคะ ต้องมีความพยายามมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่เหมือนกับว่าอยากจะสร้าง นะ สิ่งเหล่านี้ เพื่อตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของตัวของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือมันอาจจะเหมือนกับ เรียกว่าจะต้องดิ้นรนนะ จะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆนะคะ กว่าที่จะได้มันมานะคะ เรียนรู้ที่จะ บริหารจัดการชีวิตของตัวเอง เรียนรู้ที่จะเหมือนกับมองหาสิ่งที่คือความสุขของตัวเองจริงๆนะคะ ไม่ใช่ความสุขจอมปลอมนะคะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เราจะมีทุกอย่าง แม้เราจะมีงานมีเงินมีความสำเร็จ มีชื่อเสียงแต่สุดท้ายแล้วนะคะ คือมันเหมือนกับว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมา The Strength เนี่ยนะคะ สิ่งต่างๆอาจจะสอนให้ตัวของคุณเนี่ย มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความขยันนะคะ หามาได้ด้วยตัวของคุณเอง แต่อย่าลืมที่จะ เอ่อ รักษาสุขภาพจิตนะคะ ของตัวเองให้ดีเนาะ มันเป็นประมาณที่แบบเรียกว่า ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณต้องการ คุณสามารถหาได้ คุณนะต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ แต่มันไม่สามารถจะซื้อความดี นะ ความรัก ที่บริสุทธิ์ใจได้ ฉะนั้นนะคะ มันมีโอกาสที่จะพลัดพรากจากกันเนาะ ใช้ความดีของคุณนะคะ ซื้อสิ่งที่คุณคิดว่า เขาจะอยู่กับคุณนะคะ หรือว่าเขาจะอยู่ส่งคุณนะในบั้นปลายชีวิตเนาะ อันนี้คือคำแนะนำของพญายมราชนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ